จ้ะทุกคนเมนูวันนี้นะคะ ขอเสนอนะคะ ทุกคนแนะนำเลยจ้า ตำเล็บมือนางนะจ๊ะ ไข่ต้มจ้า ข้าวปุ้นจ้า แต่ก่อนที่เราจะกินนะคะ เราต้องจัดตัวนี้ก่อนค่ะ โปรตีนของเราโบต้าพีโปรตีนโบต้าพีพลัสอย่างละ2แคปนะคะ ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จัดเต็มที่ไปเลยนะจ๊ะทุกคนตำเล็บมือนางกับไข่ต้มกับข้าวปุ้นนะจ๊ะอันนี้สายแซบสายกินแหลกนะคะ ทุกคนห้ามพลาดนะคะ ทุกคนตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวช่วยย่อยนะจะเป็น พรีไบโอหลังกินเสร็จนะคะ หลังกินเสร็จพรีไบโอ2แคปนะคะ ช่วยบล็อกแป้งช่วยระบบการย่อยช่วยย่อยได้ดีนะคะ ช่วยปรับการทำงานของลำไส้นะคะ ช่วยคลีนช่วยเคลียร์ช่วยทำความสะอาดลำไส้เด้อเนี่ย ตัวพรีไบโอตัวนี้ทุกคนเทิงเบาเทิงน้ำลายแตกพี่น้อง มาเด้อจ้า กินตำนำกันจ้า